សូមអញ្ជើញមកเที่ยวเมืองสุรินทร์ ស្រុកស្រែดังเด่น ตำนานเมืองตำไร ประเพณีงามล้ำ และวัฒนธรรมล้ำค่ามากมาย สุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกร สุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม
คุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านกาเกาะครับ ตำบลสลากได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ผมมาอยู่สวนครับ มาชมว่าศิลปินที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั้นคือใคร ทำไมเก่งขนาดนั้นครับ ร้องเพลงก็เก่ง เต้นก็เก่ง และที่ข้างหลังคุณผู้ชมเนี่ยดูนี่เนี่ย ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังจะให้ดูว่ามีมากมายครับ นะฮะ เป็นเกษตรพอเพียง ว่างเว้นจากการไปรับงานคอนเสิร์ตหรือการทัวร์ต่างๆ ก็จะใช้เวลาที่เหลือนะครับ มาทำเกษตรอินทรีย์ แล้วได้แจกจ่ายได้ขาย เป็นกำไรชีวิตครับ ไม่มีใครมีความสุขเท่านี้แล้วครับ นี่แหละคือศิลปินที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมกัน เป็นใครคุณผู้ชมลองเดาสิครับ ไม่ต้องเดากันแล้วกัน ไม่ต้องเดาเลย เดี๋ยวผมพาไปรู้จักศิลปินท่านนี้กันแล้วกันว่าเป็นใคร ตามผมมาเลยคุณผู้ชม คลิปนี้ทั้งคลิป อย่าลืมกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กำลังใจ คอมเมนต์ด้านล่าง อยากเห็นศิลปินท่านไหนบอกผม เจอกันครับ ตามกันไปได้เลยครับ เดี๋ยวไปรู้จักศิลปินท่านนี้พร้อมๆ กันครับ
សូមអញ្ជើញមកเที่ยวเมืองสุรินทร์ ស្រុកស្រែดังเด่น ตำนานเมืองตำไร ประเพณีงามล้ำ และวัฒนธรรมล้ำค่ามากมาย สุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกร สุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม សូមក្លាបឿងដល់រឿងเมืองสุรินทร์ เลี้ยวกุยเขมรเจนនៅสงบรื่นรมย์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมก็งาม ปราสาทน่าชม ผักกาดหวานดังคนนิยม ข้าวสารหอมผู้คนนิยม งามพร้อมน่าชมทางวัฒนธรรม ទៅเที่ยวเมืองอำเภอปราสาท เมืองสะอาดปราสาทเจริญงดงาม กาบเจิงเมืองชายแดน บอนทิวสุขแสนเขมรไทยเขตขาม บัวเชดเขตแดนงดงาม รื่นรมย์สมบูรณ์ชื่นฉ่ำ ป่าเขาเขื่อนถ้ำน่าไปเที่ยวกัน อำเภอสังเกียงก็จะเจียนจะจุม ស្រុកស្រែគេធំមានប្រាសាទបុរាណ ទៅเที่ยวอศรีณรงค์ อำเภอระดู
หงาลายเถาสุรินทร์ครับผม ก็ชื่อจริงนั้นก็ชื่อณัฐพงษ์ มุลาลินครับผม วันนี้ก็แต่งตัวเห็นปกติไม่ใช่เป็นคนแต่งตัวแบบดูดีขนาดนี้นะครับ พอดีผมมาจากร้องเพลง ขออนุญาตนะครับ บอกแล้วเสียดาย มาจากงานฉลองศาลตายายบ้านเซม อยู่เขตอำเภอ เขตตำบลเมืองทีครับผม เล่นกลางวันก็เลยมาถึงลืมว่าไอ้นี่เห็นไหม กล้วยอ่ะ เอาวางไว้เสร็จปุ๊บ ว่านกต้องกินแน่นอน เรียบร้อยดู เรียบร้อย เราเลยมาเก็บไว้ ก็ถ้ามาถึงนี่ครับ <coughs> ไม่มีอะไรครับ เศรษฐกิจพอเพียงล้วนๆ นะครับ บริบทที่บ้านก็คือ หน้าบ้านส่วนใหญ่นะครับ พอทางเข้าบ้านผมนี่ก็จะปลูกในส่วนของไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับ พอขยับมาอีกนิดหนึ่งปุ๊บ มันจะเป็นแปลงผักครับ สวนครัวข้างบ้านนะครับ สวนครัว ก็เป็น เขาเรียกว่าปลอดสารเคมีนะครับ พอขยับไปฝั่งนู้นอีกครับ <coughs> อันนั้นก็จะปลูกข้าวโพด อันนี้ก็เริ่มปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกฟักทอง ปลูกแตงโม <laughs> โปรเจกต์แบบมั่วๆ ครับ ขยับมาตรงนี้จะเป็นสวนผลไม้ครับ นี่ผลไม้มันก็จะมีขนุน นี่ครับ ละมุด มีหมดแล้วครับ กล้วย แล้วก็ที่น่าลุ้นนะครับ เพราะผมปลูกต้นหว้าด้วย ลูกหว้าตัวนี่ใหญ่ขนาดนี้ครับ เม็ด ก็รอ ปีนี้น่าจะได้กิน ก็น่าจะออกดอกปีนี้ครับ ขยับมาจากตรงแปลงตรงนี้ผมก็จะเป็นปศุสัตว์ครับ นี่ฝั่งนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้คือปศุสัตว์เลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัวนี้ <coughs> โครงการแรกที่ผมตั้งใจเลี้ยงวัว เพราะว่าผมชอบปลูกผัก ต้องใช้ปุ๋ยในการให้พืชเนาะ บางสิ่งบางอย่าง ต้องไปซื้อเขา ทีนี้เราทำไงดีเนาะ ซื้อเขา ทั้งๆ ที่บางครั้ง เรามีนาพอสมควร แล้วก็มีคนข้างๆ บ้านเขามาขอเกี่ยวหญ้า เกี่ยวเสร็จ แล้ววัวเขากิน กินเสร็จแล้วก็เราก็ไปต้องตามไปซื้อขี้วัว พูดง่ายๆ โอ้โห มันเป็นการเสียดุลการค้าอย่างแรงมาก ผมเลยว่า โอ้ ลองเลี้ยงดูดีกว่า ตอบโจทย์ครับผม ผมเลยตั้งชื่อโครงการนี้ว่า โรงงานผลิตปุ๋ยคอก เนี่ยโรงงานผลิตปุ๋ยคอกของผม ตอนนี้คือเหลือเฟือครับ ใช้แบบเต็มที่แล้วก็ขายด้วยอะไรด้วย แบ่งด้วยแบ่งปันด้วยอะไรต่างๆ นานาครับ ทำไมถึงบอกว่าโรงงานครับ วัวมันจะกินหญ้าช่วงเช้า ประมาณเช้าๆ ครับ เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง พอช่วงตกเย็นๆ ขี้ออกมาแล้วครับผม เป็นปุ๋ยแล้วครับผม อยากให้นี้หน่อยก็ตากให้มันแห้งหน่อยก็ใช้ได้แล้ว นี่คือโรงงานผลิตปุ๋ยของผม โดยที่ว่าทำไมมาที่นี่จะต้องมาเจอสวนปลอดสารเคมี เชิงชีวภาพนะครับ เชิงอินทรีย์ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าเรามีขี้วัวนะครับ ในการที่จะ เป็นปุ๋ย เป็นอาหารให้พืชครับผม ลงไปอีกครับ นิดหนึ่งครับ ทางนี้ครับ แปว ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับ นี่สระน้ำ ตัวนี้ก็บ่อ เราเลี้ยงปลาก็ประมาณ เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็ขยับหน่อยครับ ขยับกล้องหน่อย พอดีแดดออก โอเค เราเลี้ยงปลานิลนะครับ เราเลี้ยงปลาทับทิม ปลาตะเพียน ไฮไลท์เลยครับ ที่ผมเพิ่งเลี้ยงและประสบผลสำเร็จคือปลากด นี่ครับ แล้วเราเน้น ไม่เน้นหัวอาหารเท่าไหร่นะครับ เอาหัวอาหารให้น้อยมาก ให้ตอนเฉพาะเล็กๆ ตอนนี้คือเราจะเลี้ยงเขาแบบธรรมชาตินะครับ มีเศษผักเศษผลไม้ที่ผมกินไปผมก็โยนลงไปนะครับ มีเศษฟางจากวัวนะครับ เศษฟางเนี่ย วัวมันกินเหลือมันจะเป็นเศษฟาง เราก็เอาทิ้งลงไปครับ อ่ะ ลองมาดู มาดูครับ มาดู ครับผม นี่ครับ เศษฟางที่เหลือจากวัวนะครับ ผมก็จะเอาโยนทิ้งอย่างนี้ แล้วไฮไลท์ของอาหารเป็นพืชสดนะครับ ปลาส่วนใหญ่มันจะกินพืชนะครับ ผมจะปลูกผักบุ้งนะฮะ ตลอดแนวครับ นู่นนะครับ ฝั่งนู้นด้วย สระเราก็จะรกหน่อยครับ แต่ถ้าน้องๆ เอาหัวอาหารปลามาโชว์หน่อย เดี๋ยวผมจะหยอดหัวอาหารปลาและโชว์ดูว่าปลาผมพอมีไหมครับผม จริงๆ คือคอนเซปต์ที่ผ่านมาผมเคยเลี้ยงปลาแล้วก็เปิดบ่อตกเบ็ดนะครับ เพื่อหารายได้ แต่ตอนนี้ผมคอนเซปต์ใหญ่กว่านั้นครับ คิดใหญ่กว่านั้น ผมเลี้ยงปลาไว้ดูเล่นครับ ผมเลี้ยงปลาไม่กิน คือไว้ดูความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลิน ฝูงมาก็หยอดหัวอาหารให้หน่อยปุ๊บ มันก็จะขึ้นมากิน ตุ้ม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  ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ทีนี้ก็มาดูโซนฝั่งนี้บ้างครับผม อันนี้นิดหนึ่ง ครับผม อันนี้ก็คือบริบทด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ปศุสัตว์ของเรา เราเลี้ยง ทำไมผมเป็นศิลปินแล้วทำไมผมออกไปร้องเพลงแบบชิวๆครับ เพราะผมมีฟางฝั่งนู้นครับ โรงงานฟางฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน วัวผมก็ไว้เป็นคอกๆนะครับ เราก็มีฟางให้กินสลับกับหญ้า แล้วเราก็ออกไปไหนก็ได้ครับ ก็เลยว่าบางคนเลี้ยงวัวแค่ตัวสองตัวก็ลำบากลำบนครับผม แต่ผมนี่สบายชิวๆนะครับผม เรามีระบบนี่ครับ น้ำ รางน้ำครับ หยอดให้เขากินแบบนี้ เปิดทีหนึ่งก็กินได้ 2-3 วันครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ใช้น้ำระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ลงทุนครั้งเดียวใช้ตลอดชีวิตนะฮะ อันนี้ปลูกพริกเล่นๆครับ เป็นพริกขี้หนูสวนครับผม ก็จะเป็นพริกที่ผมได้มาจากพรรคพวกอยู่ที่ระยองครับ นี่ ขี้หนูสวนของแท้ครับ ต้องประมาณนี้ครับผม ไฮไลท์อีกนิดหนึ่งครับ ต้นตะขบร่มรื่นนะครับ ก็ถือว่าเวลาปลาเห็นนะ มองเห็นปลาไหมครับ ตรงนี้หมุนได้ไหมครับ หมุนได้ไหม เวลาปลามันขึ้นมาครับนี่ มันก็อาศัยร่มเงาเหมือนกันนะครับ นี่ปลา อาจจะไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ แต่อันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนครับผม ไฮไลท์ที่ผมพูดถึงคือต้นนี้ครับ เขากำลัง เขาเรียกว่าเขากำลัง อะไรล่ะ ฮิตมาก ในเรื่องของผักปลอดสาร เป็นผักเชิงเศรษฐกิจที่อยู่ตามป่า เป็นเถาวัลย์ นี่ฮะ นี่เถาวัลย์ เขาเรียกว่าผักสาบครับ หรือผักอีนูนนะครับ ใช่ไหม ผักอีนูนไหมครับผม นี่ก็จะมีลูกอยู่นะ ฝั่งนู้นมีลูก แต่ไม่เคยได้เก็บกินหรอก ก็อยู่ประมาณนั้น มีลูกอยู่ แต่อันนี้ผมปลูกไว้ให้มันเลื้อยตามต้นตะขบนี้ เพราะว่าเผื่อผมจะตัดขยายพันธุ์ประมาณนั้น ไฮไลท์ต่อไปครับ
สุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกร สุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม